ถูกแฟนฝรั่งหลอก เรื่องราวนี้เป็นของน้องสาวท่านหนึ่งนะคะ ส่งมาให้ป้าแก้ว เธอบอกว่าเธอได้รู้จักกับฝรั่งคนนี้นะคะ มาได้สามเดือนในเว็บ Tinder หลังจากนั้นก็นัดเจอกัน เธอไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเขาเป็นฝรั่งที่เพิ่งมาเที่ยวเมืองไทยหรือว่าอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังนะคะ เขาโอนเงินให้เธอสองหมื่นเพื่อที่จะให้เธอเดินทางมาหาเขานะคะ เธอก็เดินทางมาที่พัทยานะคะ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวไปกินไปดื่มไปอะไรด้วยกัน เขามีเพื่อนนะคะ ในกลุ่มเดียวกันเขาสัก สามสี่ คนนะคะ มาด้วยกันก็ผู้ชายต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีผู้หญิงนะคะ เขาก็จะมีผู้หญิงคือเช่าผู้หญิงบาร์นะคะ ก็มาดื่มมากินมาอะไรด้วย แต่สำหรับแฟนของเธอเธอบอกแบบนี้นะคะ ก็ก็ไม่ไม่มีใคร หลังวันนี้เออวันหนึ่งนะคะ วันหนึ่งก็ก็ดื่มกินอย่างเงี้ย เธอก็เมานะคะ อ่า ก็ก็มาที่ห้อง แล้วทีนี้เธอเธอรู้ว่ามีเพื่อนเพื่อนของเขานะคะ สามสี่คน แล้วก็กลุ่มผู้หญิงก็มาที่ห้องด้วยนะคะ ก็เธอก็อยู่ในการมึนๆปวดหัว แล้วเธอก็นอน เธอบอกว่าเธอขอตัวนอนก่อนนะคะ เขาบอกนอนเลยนอนเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ที่เธอเห็นในมโนจิตสุดท้ายก่อนที่เธอจะหลับไปก็คือเห็นเขานั่งตั้งตั้งวงนะคะ โก้งกันอยู่ เธอก็หลับไป ทีนี้เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในช่วงดึกๆนะคะ เธอบอกว่า เอ่อ มีผู้ชายนะคะ อยู่รอบๆตัวเธอเลยนะคะ สามสี่คน ซึ่งเธอก็ตอนนั้นก็งงเงียพอพอตั้งสติได้แล้วก็คือแต่ละคนนะคะ ก็ก็ก็มาอยู่ที่เธอ ก็ก็น่าจะรู้นะคะ คือเป็นเป็นรสนิยมของฝรั่งอย่างหนึ่งของคนบางกลุ่มนะ ที่ที่หลายๆคนในเวลาเดียวกัน เปลี่ยนคู่กันไปนะคะ เธอตกใจมาก เธอขัดขืน แต่ก็ขัดขืนเขาไม่ได้นะคะ โดยไม่มีกำลัง หลังจากที่ทุกอย่างนะคะ มรสุมจบลงไปแล้ว เธอก็ร้องไห้เสียใจนะคะ แฟนเธอก็เข้ามาปลอบว่ามันเป็นเรื่องปกติ เห็นไหมนะ แต่ละคนเขาก็เอ่อเปลี่ยนคู่กัน มันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ อ่า เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปซื้อเพชร เดี๋ยวฉันจะให้เงินเธอปลอบใจนะคะ อ่า เพื่อนๆของเขาก็ ก็มาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะ อ่า เอาเงินให้เธอนะ เพื่อ เพื่อเป็นการปลอบใจ ในวันนั้นเธอได้เงินมา ห้าหมื่น กว่าบาท แล้วก็เขาซื้อเพชรให้เธอวงหนึ่ง แล้วก็สร้อยคอให้เธอสามบาทนะคะ คือเพื่อนๆเขาต่างคนต่างรวบรวบรวมเงินมาให้เธอ แต่เธอบอกว่าเธอรับไม่ได้ หลังจากที่เขาซื้อทุกอย่างให้เธอเสร็จแล้ว เธอ อพอพวกเขาไปอีกห้องหนึ่งอะนะคะ เธอก็เลยเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออกมานะคะ เธอบอกว่าให้สาวไทยระวังไว้ด้วย จะมีฝรั่งแบบนี้นะคะ ฝรั่งแบบนี้ ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า แต่เธอเจอมาแล้ว คิดว่าเขาไม่ได้ทำเคสนี้เป็นเคสแรกนะ เขาก็จะไปเช่าผู้หญิงมา แล้วก็มาเปลี่ยนคู่กันนอนแบบนี้นะ เธอบอกว่าเขาไปดูโปรไฟล์เขาแล้ว เขาลบโปรไฟล์ไปแล้ว เธอไม่มีรูปไม่มีอะไรของเขาเลย ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรด้วยกัน เพราะว่าเขาบอกว่าไม่อยากให้ถ่ายรูป เพราะว่ามันเป็น คือเขาเขาอยากมีความเป็นส่วนตัว เธอก็เลยไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยนะ ก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากมาเล่าสู่กันฟังยังไงสาวไทยนะคะ การที่จะไปนัดเดทกับฝรั่งให้ระมัดระวังตัวเองนะคะ การ ดื่มแอลนะคะ ก็ให้อยู่ในปริมาณที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ อย่า อย่าคิดว่าอยู่ในห้องเดียวกับแฟนแล้วมันจะไม่เกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะคะ